อาจารย์คะพูดถึงเรื่องของอ่าอโหสิกรรมบ้าง
อือฮึ อ่าฮะ
อย่างพระเทวทัตกับพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
คือในเมื่อพระพุทธเจ้าท่านอโหสิกรรมไปแล้ว คือเหมือนกับว่า
ยกโทษให้
เออเทวทัตทำอะไรท่านก็ไม่ถือสาแต่ทำไมเทวทัตก็ยังตามอย่างเงี้ยล่ะคะยังไม่ค่อยเข้าใจค่ะ
เอ่อ ถ้าถ้าจะใช้คำใหม่สักนิดได้ไหม
ค่ะ
เพราะจริงๆอโหสิกรรมเป็นคำที่มันไม่ตรงทีเดียว
อ๋อค่ะ
อ๋อ
พอเราไปสแกนดูแล้วเนี่ย
อืม
อโหสิกรรมไม่ได้แปลว่าการให้อภัยหรืออะไรแปลว่าได้มีได้เป็นในบาลีสยามรัฐ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ได้บอกไว้อย่างนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะ แต่จริงๆเนี่ยผู้เจ้าจะใช้คำว่าอภัยทานอเวรทานอภัยาปชาทานคือการให้อภัย
อ๋อค่ะ
นะนี่คือคำตรงของพุทธวจนะเพราะฉะนั้นอโหสิกรรมเนี่ยเราจะเจอในอรรถกถา
ค่ะ
นะอ่าเพราะฉะนั้นในอโหสิกรรมคำในพุทธวจนะจริงๆเนี่ยมีไม่ไม่กี่พระสูตร
อ๋อครับ ครับ
นะและเป็นการว่าได้มีได้เป็นเช่นว่าได้มีได้เป็นกษัตริย์ได้มีได้เป็นเทวดาอย่างนี้นะอ่าเพราะนั้นก็คือใช้การให้อภัย
อ๋ออภัยทาน
เช่นว่า อ่า
ครับ
พระเจ้าให้อภัยพระเทวทัตใช่ไหมแล้วยังไงนะ
แล้วทำไมเหมือนกับว่า เอ๊ะ เราไม่จบ เหมือนกับว่า
อือฮึ
อย่างสมมติว่าเขาบอกว่าเราทำกรรมกับคนนี้เอาไว้เนี่ยค่ะเออ
อ่าฮะ
หรือเขาทำกรรมกับเราไว้
อือฮึ
แล้วเราก็ให้อภัยเขาไปแล้ว
อือฮึ
คือให้อภัย แต่เขาก็ตามจองจองจอง นั่นแสดงว่าเรากับเขามีกรรมร่วมกันเหรอคะ ในเมื่อเรา ให้อภัยไปเรื่อยๆ เขาก็ยัง มาตามจองล้างทุกชาติทุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็ก็อยู่ที่เขาไม่จบไง เพราะฉะนั้นคนคนหนึ่งจบฝั่งเดียวอย่างน้อยก็ ก็ดีแล้วเบาลงไปแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นพระเจ้าจบฝั่งเดียวพระเทวทัตจะ
เบาลงครับ ครับ
ผูกอาฆาตก็ก็ช่างช่างพระเทวทัตใช่ไหม
ครับ
จนกระทั่งคนคนนี้นะฝึกปฏิบัติ จนถึงมรรคผลนิพพานเพราะนั้นพระเทวทัตจะอาฆาตพระเจ้าเนี่ยหาไม่เจอแล้วในสังสารวัฏ
อื
เพราะ
พ้น
ม
นั้นคนคนนี้เนี่ย
จากระบบกรรม
ออกจากระบบของกรรมมาสู่วิมุตติหรือนิพพาน
ครับ
วิมุตตินิพพานไม่มีกรรมเพราะไม่มีขันธ์ห้า ระบบของกรรมคือระบบของขันธ์ห้าที่วิญญาณทำงานอยู่กับรูปนามทั้งหมดสี่ขันธ์อย่างนี้
ครับ
นั่นนี่คือระบบของกรรมถ้าใครยังยึดติดขันธ์ห้าเป็นตัวตนคนนั้นมีกรรม นั้นถึง โยมจะ ให้อภัยคนนี้ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่ว่าคนคนนี้ยังไม่ให้อภัยยังผูกเวรต่อถ้าบังเอิญเกิดมาในภพภูมิเดียวกันก็คงยังมีกรรมต่อกัน
ครับ
แต่ก็ไม่ง่ายที่เราจะมาเกิดในภพภูมิเดียวกันเพราะว่าเขาอาจจะไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นะนั่นก็
อืม
ทำอะไรเราไม่ได้แล้วแต่สังสารวัฏเนี่ยยาวไกล พี่น้องกันนี่แทบจะมีกันทั้งหมดโลกเลย แล้วเคยทำกรรมแทบจะมีกันมาทั้งหมดเพราะนั้นจึงมันจึงมี คนนี้ไม่มีมามีคนนี้คนนี้ไม่มีมามีคนนี้
อ๋อ
อย่างเงี้ยอ่า
กรรมมากมายพระพุทธเจ้าเคยกล่าวไว้ว่าเรื่องความรวยความจนความเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ในสังสารวัฏที่ยาวไกลนี้เนี่ยนะพระเจ้าบอกว่า ที่ถ้าเธอเคยเห็นคนที่พิกลพิการง่อยเปี้ยเสียขาอย่างเนี้ยก็ให้รู้เถอะว่าเธอก็เคยเกิดเป็นอย่างนั้นมาแล้วตลอดกาลนาน
ครับ
หรือเคยเห็นว่าคนเนี้ยร่ำรวยมั่งมีสีสุขก็ให้รู้เถอะว่าเธอก็เคยเกิดเป็นอย่างนั้นมาแล้วตลอดกาลนานเหมือนกัน เธอเคยเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชาย น้ำตาที่เธอเคยร้องไห้มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เลือดที่เคยไหลออกจากคอเธอเพราะเธอเคยถูกตัดคอก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เธอเคยถูกตัดคอเพราะอะไรเล่าเพราะเธอเคยเกิดเป็นแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลามาแล้วตลอดกาลนาน โอ้โหพอเราดูแล้ว สังสารวัฏมันยาวไกลมากนะอืม
อ๋อแล้วอย่างที่เขาบอกว่าสมมติว่าเราเคยเป็นสามีภรรยากันแล้วชาตินี้เกิดมาเป็นแม่ลูกก็ได้ไหมคะ
ได้
แล้วมันจะรักกันแบบนั้นไหมหรือว่ามันเกิดแล้วมันดับ คือเหมือนกับว่าเอ๊ะบางคนบอกว่าจองเป็นคู่กันแต่พอชาตินี้มันเกิดในคนละสถานภาพอย่างเช่นพ่อลูกแม่ลูกหรือว่าเป็นพี่น้องเงี้ยมันจะมาหลงรักกันแบบสมัยที่เราเคยเป็นแฟนกันไหมคะ
อ๋อ อือฮึ อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ ไม่แน่ ไม่แน่นอนนะอันนี้แล้วแต่แล้วแต่น้ำหนักน้ำหนักที่บอกไงว่าศรัทธาศีลจาคะปัญญาเนี่ยแค่ไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นบางคนบางคนเราเจอหน้าก็โอ้รู้สึกมีเมตตากัน บางคนโอ้โหเจอหน้าแล้วแหมไม่ค่อยชอบเลย แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม เราต้องฝึกกรรมใหม่ผัสสะใหม่ที่เรากระทบปุ๊บเราต้องวางจิตอยู่อุเบกขาทันทีเห็นไหมเราฝึกกรรมใหม่ตลอดสร้างกรรมใหม่สร้างกรรมดีตลอดเอาอุเบกขาเข้าไปทดแทน เป็นอารมณ์ที่พระเจ้าให้ใช้เป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ เพราะจะเกิดการไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นนะนี่คืออัสสาทะรสอร่อยของอุเบกขา นะพระเจ้าจึงให้อุเบกขาหรือตั้งไว้ในกายเนี่ยเป็นอารมณ์เครื่องอยู่ของเรา
ครับ
นะ
อ๋อที่ที่พระอาจารย์บอกให้
อือฮึ
ให้ละใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ละอารมณ์ต่างๆเนี่ยละความพอใจไม่พอใจให้เร็วดุจกระพริบตาเพราะเรากำลังสร้างกรรมใหม่แล้ว
ละ
ครับ
เราก็รีบปล่อยวางกรรม
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นขณะขณะที่เราทำกรรมอย่างนี้เพื่อปล่อยวางกรรมอย่างนี้พระองค์เรียกว่าเรากำลังทำกรรมกรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม
แต่ถ้าเราทำกรรมขาวล่ะคะทำกรรมดี
เราทำกรรมขาวก็จะได้วิบากขาว พระองค์บอกว่ากรรมมีสี่อย่างหนึ่งกรรมขาวมีวิบากขาวมีกรรมดำมีวิบากดำมีกรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวมีนะซึ่งภพมนุษย์นี่แหละทำกรรมทั้งดำทั้งขาวจึงเกิดมาเป็นมนุษย์นะ และกรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมมีคืออริยมรรคมีองค์แปด
โอ้
ครับหลุดพ้น
นะ
อย่างนี้แปลว่าเราก็เปลี่ยนเป็นจากการทำดำกรรมดำกรรมขาวให้เป็น
จากระบบ ไม่ดำไม่ขาวครับ
ไม่ขาว
ใช่ถูกต้อง
หลุดพ้นจากระบบของกรรม
แล้วมันก็แยกยากนะพระอาจารย์
อ่าฮะ
ครับ
สมมุติว่าถ้าเรา เราทำแบบไม่ดำไม่ขาวแปลว่าละอย่างเดียวไม่ว่าจะ
อือฮึ
จะเป็นสิ่งที่ดีอย่างเราช่วยเหลือคนและแทนที่เราจะทำ
ใช่ ใช่ ก็ทำเพื่อทำทำไม่ได้ยึดมั่น
อืม
ถ้าโยมช่วยเหลือคนแล้วยึดมั่นใช่ไหมมีใครมาว่าอุ้ยเธอทำยังไม่ดีเลยยังไม่ปราณีตยังไม่งดงามโยมก็โกรธฉันทำความดีแล้วนะเห็นไหม
ครับ
อาสวะกิเลสเกิดขึ้นได้
ครับ
ใช่ไหมเพราะโยมไปยึดมั่นในสิ่งที่โยมได้ทำนะอือ
แล้วถ้าเกิดว่าเราทำกรรมขาวเนี่ยเราก็ต้องได้รับกรรมนั้นคือเราต้องเกิดอีกเพื่อจะมารับกรรมนั้น
ใช่ ใช่ใช่เพราะนั้นเราจึงต้องทำกรรมไม่ดำไม่ขาวเพื่อความสิ้นกรรมด้วย
พระอาจารย์ค่ะช่วยแยกให้ชัดได้ไหมคะว่า
อือ อือ
ทำกรรมไม่ดำไม่ขาวกับทำกรรมขาวอ่ะ
อ่าฮะ
บางทีจะสับสนนะคะ
อ่าฮะ
อย่างการที่เราทำทานเนี่ยมีหลายคนมากจะทำทานแล้วก็บอกว่าชาติหน้าจะได้รวย
อือฮึ
หรือว่าเนี่ยเราไม่ฆ่าสัตว์เพราะชาติหน้าเราจะได้
อือฮึ
อายุยืนสุขภาพดีอย่างเงี้ยค่ะ
สุขภาพดีเออ
อือฮึ
อันนี้คือกรรมขาว
ใช่ใช่
แต่ถ้ากรรมไม่ดำไม่ขาวคือ
ก็คือมรรคมีองค์แปดเท่านั้น นะศีลสมาธิปัญญาเท่านั้นคือกรรมไม่ดำไม่ขาว
แต่ก็ยังคงช่วยเหลือต่อไป
ใช่ยังคง
แต่เป็นกรรมไม่ดำไม่ขาว
ใช่เพราะว่าเช่นถ้าโยมไม่ทำทานพุทธเจ้าตรัสไว้ในพุทธวจนะบทหนึ่ง
ลงรายละเอียดค่ะ
คนคนนี้ทำปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารคือผิดศีลห้า
ครับ
เขาจะไปเกิดใน นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเช่นเขาไปเกิดเป็นเดรัจฉานนะแต่คนนี้เนี่ย ทำทานมาก เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นเดรัจฉานที่ได้สมบัติของเดรัจฉาน เพราะนั้นโยมอาจจะเคยเห็นสุนัขของ
อืม
คนรวยที่แหมมีคนมาอาบน้ำให้อาหารอย่างดีนอนห้องแอร์นี่ไง
รวย
คนพวกนี้เขาทำทานมามากใช่ไหมทำทานมากแต่ ศีลไม่ดี ก็ไปเกิดในอบาย
อ๋อ
อย่างนี้เพราะนั้นตัวทานเนี่ยมันเป็นตัวหล่อเลี้ยงทำให้เนี่ยคนคนนั้นเนี่ยถ้ายังมีการเกิดอยู่จะได้ความสะดวกสุขสบาย
ครับ
อ่า
แต่ถ้าไม่มีการเกิดแล้วก็จบ
ก็จบไปใช่ไหม
อย่างนั้นพระอรหันต์ที่ทำด้วยความเมตตาช่วยเหลือท่านก็ไม่ได้อะไรคืนแล้วสิคะ
ถูกต้องก็คือพระอรหันต์ไม่ต้องการบุญไม่ต้องการบาปแล้วทำเพื่อทำ
ค่ะ
และพระอริยบุคคลก็ยังแบ่งเป็นสามกลุ่มอีก
ครับ
นะ คือคือผู้เจ้าแบ่งหลายอย่างแต่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโภคะเนี่ยก็จะมีว่า
ครับ
พระอริยบุคคลบางคนเนี่ยเป็นอริยบุคคลแต่ไม่สามารถตอบปัญหาอภิธรรมอภิวินัยได้และไม่รวยลาภกลุ่มที่สองพระองค์บอกว่าเป็น อริยบุคคลนะ ตอบปัญหาอภิธรรมอภิวินัยได้แต่ไม่รวยลาภกลุ่มที่สามคือได้ทั้งหมดเป็นอริยบุคคลด้วยตอบปัญหาธรรมะชั้นลึกได้นะแล้วก็รวยลาภด้วยอย่างนี้
รวยลาภด้วย ครับ
อืม สรุปแล้วเข้าใจเรื่องกรรมมากขึ้น
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็สรุปได้ว่าให้ให้ทำกรรมดีเท่านั้น
ตามอริยมรรคมีองค์แปด
แต่ทำไม่ได้ถ้าไม่ได้ละ
อ่าฮะ
ครับทำแล้วต้องไม่ยึดมัน
อ่า ใช่ทำแล้วก็ปล่อยวางไปทำแล้วปล่อยไปปล่อยไป
ครับ ปล่อยวางครับ ครับ
นะ
อืมอย่างนั้นก็สนใจเรื่องอะไรนะเออเขาเรียกนะปฏิจจสมุปบาท
ปฏิจจสมุปบาทครับ
อ่าปฏิจจสมุปบาท
อะไรที่ทำให้เราละได้นี่คืออันนี้เหรอคะปฏิจจสมุปบาท
ตัวนี้
ครับ
ใช่
ครับพระอาจารย์ลองฉายภาพ
ตัวตัวละความเพลิน
ปฏิจจสมุปบาทโดยสรุปได้ไหมครับ
นะฮะ ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยคือธรรมอันเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้นอย่างที่เคยถามหมอจื้อว่า
ครับ
หมอจื้อซื้อเนคไทมา
ครับ
ความอยากตรงเนี้ยนี่ปฏิจจสมุปบาทแล้วนะเนี่ย
อ๋อครับ
อะไรเป็นเหตุให้เกิดความอยากอ๋อความพอใจไงแล้วอะไรเป็นเหตุให้เกิดความพอใจอ๋อผัสสะไงมีตาไปเห็นรูป
ครับ ตาไปเห็นครับครับ
ใช่ไหม เอ๊ะแล้วผัสสะลูกตาเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรอายตนะในนอกอย่างนี้นะเนี่ยสายปฏิจจสมุปบาทสาย
ครับ
อ๋อ
อาการจิต นะฮะ
อย่างนี้ถ้าจะละได้ก็ต้องมีความรู้ตรงนี้ด้วย
อ่ามีความรู้ตรงนี้
ครับ
โหเสียดายนะคะ เวลานะคะเออเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงต่อไปค่ะ